Hello friend, welcome back to Mobile Mindset วันนี้เรามีข้อมูลลับแบบจัดเต็มเกี่ยวกับสมาร์ทโฟนสุดพรีเมียมที่หลายคนกำลังจับตามองอย่าง Vivo X สามร้อย Pro ห้าจี สมาร์ทโฟนที่ถูกลือว่าจะเป็นหนึ่งในรุ่นที่แรงที่สุดและล้ำที่สุดจาก vivo ในปีนี้เพราะนอกจากดีไซน์ใหม่ที่หรูหรากว่าเดิมแล้ว ยังมาพร้อมระบบกล้องที่พัฒนาเชิงลึก รวมถึงเทคโนโลยีภายในที่ vivo ซ่อนไว้แบบลับๆ แต่ทรงพลังอย่างไม่น่าเชื่อวันนี้เราจะมาเจาะทุกจุดแบบไม่มีแบ่งหัวข้อ เริ่มต้นที่ดีไซน์ Vivo X สามร้อย Pro ห้าจี คาดว่าจะมาพร้อมวัสดุระดับพรีเมียมที่ผสมผสานระหว่างกระจกและโลหะที่ให้ความรู้สึกหรูหราและแข็งแรงในเวลาเดียวกัน เส้นสายของตัวเครื่องถูกออกแบบให้บาง โค้งสวยถือจับง่าย และมีเอกลักษณ์สไตล์ vivo ในแบบที่ดูทันสมัยขึ้นหน้าจอจะเป็น AMOLED ระดับเรือธงคมชัดสีสดรองรับ Refresh Rate สูงแบบไหลลื่นความลับของหน้าจอคือระบบปรับค่าสีแบบ Ultra Vision ที่วิเคราะห์เนื้อหาบนจอเช่นหนังเกมภาพนิ่ง แล้วเลือกโทนสีคอนทราสต์และความสว่างให้เหมาะสมที่สุดแบบเรียลไทม์ทำให้ทุกฉากดูสวยขึ้นแบบที่ผู้ใช้แทบไม่รู้ตัว ด้านประสิทธิภาพ Vivo X สามร้อย Pro ห้าจี คาดว่าจะใช้ชิปรุ่นเรือธง Snapdragon รุ่นใหม่ที่เน้นความเร็วในการประมวลผล การจัดการความร้อนและประสิทธิภาพ เอ ไอ แบบก้าวกระโดดความลับภายในที่หลายคนไม่รู้คือ vivo มีการออกแบบโมดูลระบายความร้อนใหม่แบบ ห้า ชั้นที่กระจายความร้อนได้ไวมากทำให้เล่นเกมนานๆ ก็ยังนิ่งไม่กระตุกและไม่ร้อนมือระบบจัดการพลังงานภายในยังวิเคราะห์การใช้งานของผู้ใช้ เช่นการเล่นเกมการถ่ายวิดีโอการสลับหลายแอปเพื่อปรับกำลังให้เหมาะสมที่สุด ทั้งเร็วและประหยัดไฟในเวลาเดียวกัน มาถึงกล้องที่เป็นไฮไลท์ของ Vivo X Series แน่นอนว่ารุ่นนี้คาดว่าจะมาพร้อมระบบกล้องที่พัฒนาร่วมกับ ZEISS เช่นเดิม โดยจะใช้เซ็นเซอร์หลักขนาดใหญ่ขึ้น เก็บแสงได้มากขึ้นช่วยให้ภาพกลางคืนสว่างขึ้นโดยไม่สูญเสียรายละเอียด ความลับของกล้องรุ่นนี้คือระบบ เอ ไอ Multi Layer ที่แยกชั้นของภาพออกเป็นหลายมิติ เช่นแสงเฉดสีความลึกและพื้นผิวก่อนประมวลผลรวมกันใหม่ เพื่อให้ภาพออกมาคมชัดเนียนตรงโทนไซส์แบบสวยมีมิตินอกจากนี้ระบบกันสั่นก็ถูกพัฒนาให้เสถียรขึ้น สามารถถ่ายวิดีโอ สี่เค หรือ แปดเค ได้แบบลื่นไหลแม้เดินถือถ่าย ด้านแบตเตอรี่ Vivo X สามร้อย Pro ห้าจี คาดว่าจะมาพร้อมความจุประมาณ ห้าพัน มิลลิแอมแปร์ชั่วโมงรองรับระบบชาร์จไวความเร็วสูงที่ vivo พัฒนาใหม่ทำให้ชาร์จเต็มเร็วกว่าเดิมมาก ความลับของระบบนี้คือเทคโนโลยีการควบคุมไฟแบบ สอง เส้นทางที่ช่วยลดความร้อนในระหว่างชาร์จและถนอมแบตให้เสื่อมช้ากว่าเดิม นอกจากนี้ยังมีโหมด Ultra Power Efficiency ที่เรียนรู้พฤติกรรมการใช้งานแล้วปรับโหมดประหยัดพลังงานให้เข้ากับแต่ละคนแบบเฉพาะตัว ส่วนระบบซอฟต์แวร์ของ vivo ที่ขึ้นชื่อเรื่องความลื่นไหลก็ถูกอัปเกรดให้ทำงานร่วมกับ เอ ไอ ได้ลึกกว่าเดิมเช่นการคาดเดาว่าผู้ใช้จะเปิดแอปอะไรต่อไป การลด delay ขององค์การสัมผัสและการจัดลำดับความสำคัญของแอปเพื่อให้เปิดเร็วขึ้นอย่างฉับไว เมื่อรวมทุกอย่างแล้ว Vivo X สามร้อย Pro ห้า จี กลายเป็นรุ่นที่น่าติดตามอย่างมาก ทั้งดีไซน์หรูสเปคแรงกล้องเทพ และฟีเจอร์ลับภายในที่ช่วยให้ใช้งานจริงดีขึ้นแบบชัดเจน หากข้อมูลทั้งหมดนี้เป็นจริงก็ถือว่าเป็นหนึ่งในมือถือเรือธงที่น่าจับตามองที่สุดของปีนี้เลยครับ